เป็นครับอ่ะพูดถึงการมาร่วมงานวันนี้หน่อย
ไม่ได้ยิน
พูดถึงที่วันนี้มาร่วมงานกับทาง เอส เอฟ กับ NT ครับผม
อ๋อโอเคครับ ครับผมวันนี้ก็ได้มาร่วมงานนะครับกับทาง เอส เอฟ กับทาง NT นะครับผมก็จริงๆแล้วรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลย เพราะว่าเอ่อปกติเนี่ย เวลาเรามางานพวกนี้เราก็จะได้มางานพวกอีเวนท์ที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรแนว แนวดูหนังเนาะแนวที่เอ่อมันจะมีความที่ฮาแต่พอมันเป็นงาน formal แบบนี้เราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่เขาอุตส่าห์นึกถึงเราแล้วก็ชวนชวนเรามาครับในวันนี้
โดยปกติเป็นคนดูหนังบ่อยขนาดไหนคะ
ปกติดูหนังบ่อยขนาดไหนแล้วครับผมก็เอ่อช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาครับ ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงทำงานเนี่ยแหละก็จะไม่ค่อยได้ดูหนังบ่อยจะได้ดูตอนที่เอ่อมาเขาเรียกอะไรมา fan screening กับแฟนๆคลับเนี่ยแหละครับผมก็ก็จะเป็นช่วงเวลาพักผ่อนเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงได้อยู่
และไลฟ์สไตล์การดูหนังของเราปกติแบบดูหนังเราต้องทำอะไรยังไง ชอบ หนังประเภทไหนแล้วก็แบบมาถึงดูหนังทีเป็นยังไง
ไลฟ์สไตล์การดูหนังอะครับผมจริงแล้วผมเป็นคนที่ชอบหนังที่เป็นแนวแอคชั่น แล้วก็แนวเอ่อ แนวสืบสวนสอบสวนนะเพราะว่าผมจะโตมากับ พวกหนังมาเวลเนาะที่มันเป็นแอคชั่นซูเปอร์ฮีโร่พวก Transformers แล้วก็พอโตขึ้นมาหน่อยก็จะมีพวกแฟรนไชส์พวก John Wick อะไรพวกนี้พวก Mission Impossible ที่เราก็ยังรู้สึกว่าเออมันก็ยังประทับใจเราอยู่แล้วเราก็ยังชอบหนังแบบนี้อยู่ครับผม
อืม งานมาร่วมงานวันนี้เมื่อกี้นี้มีสามภาษาเลย
ครับ
เออยังไงคะเตรียมตัว
ก็นิดๆหน่อยๆครับผมก็ได้เขาเรียกว่าอะไรนานๆเราจะได้พูดทั้งสามภาษาพร้อมๆกันทีก็จริงๆแล้วตอนแรกที่ เขาบอกมาว่าแบบเอ้ยอยากอยากให้พูดแบบสามภาษานะเราก็อุ๊ยแอบตกใจแอบ ไม่ได้ตกใจแอบกลัวนิดนึงว่าเราจะขึ้นไปเราโชกบนเวทีหรือเปล่าแต่ว่าผลสุดท้ายก็ออกมาได้โอเคครับ
อืมได้
แต่ก็ตื่นเต้นครับผม
อืมได้ร่วมแชร์ประสบการณ์แบบการใช้เทคโนโลยีอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
อะไรนะครับ
ได้ร่วมแชร์ประสบการณ์ การแบบเออเทคโนโลยีกับการมาร่วมร่วมกันหมด ได้ร่วมแชร์ประสบการณ์เนาะสามภาษากับแฟนๆด้วยเนาะ
อ่าครับใช่ครับผมก็ inter fan เยอะก็เลย ก็เลยได้คุยได้พูดคุยหน่อยนิดนึงครับ
อืมอ่ะอยากให้เชิญชวนแฟนๆนิดนึงค่ะ
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนแฟนๆทุกคนนะครับผมมาที่เอ่อ เอส เอฟ นะครับผมใครอยากจะดูหนังเรื่องไหนหรือว่ากำลังหาหนังอะไรดูอยู่ก็สามารถแวะมาได้ที่ เอส เอฟ นะครับผมและที่นี่ก็ยังมี เอส เอฟ เอ่อ NT First Class Cinema นะครับผมมีที่เอ่ เซ็นทรัลเวิลด์กับเซ็นทรัลพระรามเก้านะครับผมก็อยากจะฝากทุกคนกันด้วยนะครับ
อ๋อนิดนึงเมื่อกี้เราไปลองนั่งมาแล้วด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
เป็นยังไงแชร์แชร์
อุ้ยสบายมากครับคือมันเป็น มันเป็นโซฟาเลยมันมันเป็นโซฟาแบบโซฟาไฟฟ้าเลยครับผมซึ่งผมเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนที่ ชอบการเอ่อนอนดูหนังเพราะว่าปกติเอ่อ ถ้ามันเรามาโรงหนังเนาะมันก็จะเป็นเก้าอี้ให้นั่งเนาะถ้าใครชอบการนอนราบหรือว่าการนอนเอนเนี่ยผมว่าที่นี่เหมาะมากๆเลยครับ
ของวินชอบนอนนอนยังไง
ครับ
นั่งดูหรือว่า
ยังไงก็ได้เลยครับผมขอให้มีของกินครับ
เออ อ่าอ่ะพูดถึงซีรีส์เรานิดนึงครับ
<laughs> ครับผม
คนกลางแล้วไง
ครับผมก็ตอนนี้คนกลางแล้วไงก็ มาถึง อี พี ห้า แล้วนะครับผมคืนนี้ก็ อีกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆนะครับผมก็จะได้เจอกับ อี พี หก นะครับผมก็ฝากทุกคนกันด้วยนะครับ เพราะตอนนี้เรื่องเนี่ยกำลังเข้มข้นกันเลย แล้วเอ่อพวก conflict ของ เพื่อนแต่ละคนในกลุ่มเพื่อนนี้ก็กำลัง เริ่มให้ทุกคนมาได้เห็นแล้วว่าปมชีวิตของแต่ละคนเป็นยังไงครับ
ของคุณเองก็เห็นแล้ว
ใช่ครับผมเปิดไปแล้วใช่ก็ของคุณเองก็จะเป็นการดูถูกครับผมเรื่องฐานะที่บ้านกับเอ่อเรื่องเงินครับผมว่า สำหรับเด็กคนหนึ่งเนี่ยการที่ไม่ได้มีตังค์หรือไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมหรือไม่ได้มีฐานะอะไรเนี่ยมันผิดด้วยเหรอ แล้วตัวคุณเองก็ไม่ได้อยากจะรู้สึกแบบนั้นอีกก็เลยต้องถีบตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะไม่ให้โดนเอ่อดูถูกอีกต่อไปครับ
สำหรับเรื่องนี้เราเปลืองตัวเหมือนกันนะ
<laughs> ค่ะ
ใช่ไหมโตขึ้นนะคะบทช่วยให้เราอ่ะ
โตขึ้นไหมเหรอครับผมจริงๆแล้วบทบททุกบทบาทมันก็ทำให้ผมโตขึ้นหมดแหละครับรวมถึงตัวบทด้วยด้วยความที่ว่าเราก็อายุมากขึ้นเนอะเราก็สามารถรับบทที่เอ่อ ที่ mature ขึ้นได้อ่าดังนั้นก็เป็นตามวัยครับผมแล้วก็เป็นตามเส้นทางเอ่อของการเป็นนักแสดงครับ
ฝากถึง อี พี คืนนี้หน่อย
ครับผมก็ฝากเอ่อคนกลางแล้วใน ห้าสิบสามไม่ไม่ใช่ห้าสิบสามสวัสดีสัมภาษณ์เอ่อก็ฝาก โอ้ยเบอร์หมดแล้วครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่องคนกลางแล้วไงด้วยนะครับผม Wednesday Club นะครับคืนนี้ on อี พี หก แล้วนะครับผมก็ อยากจะให้ทุกคนไปดูนะครับ เพราะตอนนี้เรื่องเนี่ยกำลังเข้มข้นเลยนะครับคุย เรื่องกำลังเข้มข้นเลยนะครับผมก็สามารถดูกันได้นะครับทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับเวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับผมแล้วก็สามารถดูย้อนหลังกันได้ทาง ViuTV นะครับสี่ทุ่มครึ่งครับผม
อ่านิดนึงอีกไม่กี่วันเดี๋ยวเรามีแฟนมีตที่ญี่ปุ่นเนาะ
ใช่ครับ มีสอง fan meet นะครับผมมีที่ญี่ปุ่นนะครับผมที่โอซาก้าครับเอ่อวันพฤหัสนี้ก็จะบินแล้วนะครับผมแล้วก็อาทิตย์หน้าเดี๋ยวก็จะมีไปไทเปด้วยครับผมก็ แฟนๆที่นู่นก็รอกันได้เลยนะครับ พวกเราจะไปมอบความสุขจะไปสนุกร่วมกัน
อืม
อย่างแน่นอนครับ
คราว คราวที่แล้วมีเรามีเนื้อเพลงภาษาญี่ปุ่นด้วยรอบนี้จะมีความพิเศษยังไงไหมคะ
คราวที่แล้วมีเนื้อเพลงภาษาญี่ปุ่นด้วยเหรอครับผมก็ ไม่ใช่ด้วยเหรอครับ มีภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ผมเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้ว รอบที่แล้วก็มีภาษาญี่ปุ่นด้วย รอบนี้ก็ แหมจะให้ผมพูดว่ามันไม่มี
เออไม่มีไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> มันก็คงไม่ได้แล้วแหละ แต่ว่าครับผมแต่ละที่แต่ละแฟนมีตก็จะมีความพิเศษแตกต่างกันไปนะครับผมก็ ฝากติดเอ่อ แฟนๆที่นู่นก็สามารถรอกันได้เลยครับ
อ่า อ่ะงานในบ้านเราเนาะสตาร์ลิมปิก จี เอ็ม เอ็ม ที วี สตาร์ลิมปิกเนาะ
ครับผม
ของเราทำมีส่วนไหนยังไงเพื่อนๆซ้อมกันไปบ้างแล้วของเราเป็น part ไหนยังไงครับ
ครับ ของผมอะครับผมก็ ครับ <laughs> ถ้าบอกว่าซ้อมเยอะทุกคนจะเชื่อไหม ไม่เชื่อ อ๋อเชื่อก็ได้ ก็ก็ไม่ยังไม่ค่อยได้ซ้อมเท่าไหร่ครับผม <laughs> ก็ เอ่อซะส่วนใหญ่เวลาตอนนี้ก็อยู่กับงานครับผมก็แต่จริงแล้วก็ถ้ามีเวลาอยากจะซ้อมเหมือนกัน เพราะว่าการที่เล่นบาสทั้งหมด สี่สิบ นาที สี่สิบห้า นาทีเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องง่าย ๆ เลยแล้วเอ่อความฟิตของเราถึงแม้เราจะได้เข้าฟิตเนสแต่ว่า endurance ของเราในการวิ่งในการอยู่ในสนามเนี่ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วครับผมก็ถ้ามีเวลาก็อยากจะฝึกตรงนี้ขึ้นมาให้เพิ่มครับ
อืมอ่ะงั้นเชิญชวนแฟนๆเนาะบัตรยังมีอยู่แล้วก็ live stream ให้ด้วย
ครับผมขอเชิญชวนทุกคนด้วยนะครับผมไปดู จี เอ็ม เอ็ม ที วี Starlympic นะครับผมเอ่อก็เป็นงานกีฬานะครับของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับผมเป็นสุดเป็น Big Match ครั้งใหญ่นะครับผมก็ฝากแฟนๆทุกคนด้วยนะครับ ซื้อบัตรกันได้ครับผมแล้วก็ถ้าไม่สามารถมากันได้ก็มีบัตร live streaming ด้วยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
ครับผมครับผมครับ
Welcome to Star Society.